สวัสดีค่ะ สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามบายเตย สวัสดีค่ะ น้องเอเจค่ะ จากจังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำภาพพิมพ์กะไม้แบบฉบับตัวแม่ drag queen ค่ะ
แกะไม้ลายจัดจ้านศิลป์อีสานเปิดเสรี Drag Queen ปลุกเวทีสดุดี Pride Month ไทย
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะคะ รวมพลังกับตราแม่ครัวจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นที่จังหวัดตราด เราไปทำความดีพลิกฟื้นผืนป่าที่ถูกไฟป่าไหม้ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ
เป็นเรื่องของการกลั้นจามค่ะ ถ้าเรากลั้นจามบ่อยๆนะคะ จะเสี่ยงในการที่จะมีลมรั่วเข้าไปที่กะโหลกของเรา
อ๋อหมายถึงพอจะจามจะจามแล้วอึ๊บไว้
พี่ไฮเป็นยังไงคะ
แต่ของผมฮัทเชยฮัทเชยเลยครับ
ปล่อยออกไปเลย
ปล่อยออกไปเลย
ปล่อยไปเลย
ถ้าถ้ากลั้นไว้จะไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการกลั้นจามนะคะ จะทำให้ลมเนี่ยกลับเข้าไปในกะโหลกของเราค่ะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สามร้อยหกสิบ องศา New Show โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกัน กับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ที่สำคัญครับ ทุกโชว์จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย้
วันนี้วันนี้ตื่นเต้นอ่ะจะได้เห็นซ่าแซ่บโชว์ในแบบที่แปลกตาออกไปทุกวันเราก็จะแบบร้องรำทำเพลงฟ้อนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นงานศิลปะเขาเรียกว่ามีความพิเศษก็คือ
เป็นการแกะสลักครับผมเป็นภาพพิมพ์แกะไม้ครับ
อ๋อจากจังหวัด
นครราชสีมานั่นเอง
อาจารย์ซึ่งเป็นผู้มีหัวใจศิลปะนะคะก็จะการตัดสินก็จะเข้าลึกถึงอารมณ์
เดี๋ยวแซะเข้าไปในร่องไม้เลย
นี่
ขนาดนั้นเลยนะคะอ่าไม่รอช้า
ครับผมงั้นเราไปชมโชว์ที่มีชื่อว่าศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้ในช่วง
สามร้อยหกสิบองศา
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
สวัสดีค่ะ สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามบายเตย สวัสดีค่ะ น้อง เอ เจ ค่ะ จากจังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำภาพพิมพ์กะไม้แบบฉบับตัวแม่ drag queen ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง งั้นก็ตามน้อง เอ เจ มาเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำภาพพิมพ์แกะไม้ทุกคนต้องมีแผ่นไม้ค่ะ แผ่นไม้แผ่นนี้นะคะ จะเป็นแผ่นไม้ที่เรา draft หรือว่าเราวาดภาพแล้วนะคะ เราวาดภาพได้ประมาณนี้เสร็จเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคนอ่าเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือสิ่วแกะไม้ค่ะ เราใช้มีดในการแซะไม้ให้เป็นลวดลายจนเกิดแม่พิมพ์เป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน พอเราแกะแม่พิมพ์ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ตรงสีค่ะอ่ะสีที่เราใช้จะเป็นสีเชื้อน้ำมันนะคะ ทุกคนอาจจะมีความเหนียวนิดนึงค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ กรรมวิธีการทำภาพพิมพ์แกะไม้นะคะ ทุกคนคือเขาบอกว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดังนั้นประเทศญี่ปุ่นจะขึ้นชื่อเรื่องความเนียบ ความเขาเรียกว่าอะไร ความเป็นมินิมอลหรือว่าความสะอาดไว้ค่ะ คือการทำภาพพิมพ์แกะไม้นะขาดไม่ได้นะคะ เรื่องความสะอาด พอเรากลิ้งสีได้ประมาณนี้แล้วนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า อ่ะน่าจะได้ที่แล้วนะคะทุกคน เราก็นำสีที่เรากลิ้งนะคะนำมากลิ้งบนแม่พิมพ์ที่เราแกะไว้ค่ะอ่าดูได้เลยนะคะทุกคน ปึ๊บ อ่า หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราควรกลิ้งเยอะขนาดไหนทุกคน เราจะกลิ้งจนกว่ามันจะทั่วแม่พิมพ์เลยค่ะ อ่าให้เรามั่นใจนะคะว่าสีที่เรากลิ้งไปนั้นจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าทั่วถึงทุกทุกแม่พิมพ์ที่เราทำ อ่าเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะแป๊บเดียวโอเค อ่า ขั้นตอนนี้นะคะต้องใช้ความละเอียดละออมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากลิ้งพลาดหรือว่าเรากลิ้ง ติดสีตรงอื่นอ่ะมันก็จะเกิดความเลอะเทอะในการทำภาพพิมพ์แกะไม้ของเรานะคะทุกคน โอเค อ่า อ่ะโอเคค่ะ จากนั้นนะคะพอเรากลิ้งสีเสร็จแล้วนะคะเราจะนำตัวนี้ค่ะเป็นมาช่วยในการพิมพ์ค่ะทุกคนสิ่งนี้เรียกว่าตัว L นะคะตัว L นี้ค่ะใช้เป็นตัวในการล็อกแม่พิมพ์กับกระดาษเวลาเราพิมพ์ภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะเราจะล็อกแม่พิมพ์ไปแบบนี้เสร็จปุ๊บอ่ะ โอเค จากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ กระดาษค่ะทุกคนเราใช้กระดาษแบบใดก็ได้นะคะแต่ขอเป็นกระดาษที่มีผิวเรียบค่ะกระดาษผิวเรียบจะทำให้แม่พิมพ์นั้นติดได้ง่ายกับพื้นผิวที่เราพิมพ์ค่ะทุกคน เราก็จะทำให้ตัวมุมกระดาษชิดไปกับมุมของตัว L ค่ะ ปึ๊บแบบนี้อ่าอ่าอ่า จากนั้นถูนิดนึงให้หมึกที่เหนียวไปติดกับกระดาษประมาณนึงค่ะจากนั้นดึงตัว L ออกค่ะปึ๊บ นำมาเก็บไว้ โอเคจากนั้นก็ใช้บาเลงถูเลยค่ะทุกคนสิ่งนี้เรียกว่าบาเลงนะคะเผื่อใครยังไม่สังเกตโอเคค่ะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยเห็นภาพอยู่อ่าและนี่นะคะก็คือความภาคภูมิใจของ เอ เจ ในรายการ สามร้อยหกสิบ องศา New Show ค่ะ
ว้า วเลิศมากๆครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สามร้อยสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับคุณเอเจ จักรพันธ์จิตพิมายนะคะ จากจังหวัดนครราชสีมากับศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้ สวัสดีคุณเอ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เจค่
ะ
สวัสดี
น้องเอ
ะ
ค่ะ
เจโอ้
ศิลปะ
สวัสดี
โห
ก็ว่าเลิศแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คนวาดนี่สิคะ โอ้โหยิ่งกว่า
ตัวแม่ตัวมัมมาเลย
แต่งตัวมาเป็นแบบ
ขอบคุณค่ะ
drag queen เลย
อ
อ่า
เข้ากับบรรยากาศเดือนนี้
า
Pride Month
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โห
มิถุนายนของทุกๆปีเลย
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็ภาพที่ออกมาสวยงามมากๆ แต่จะถามว่าตอนกลิ้งคือเหมือนว่าเป็นสีเดียว
ค่ะ
แต่สุดท้ายออกมาเป็นหลากสีได้ยังไงอะคะ
อ่า
อ๋อ มา
อื
อันที่หนูทำเมื่อกี้นะคะ
ม
มันเป็นภาพพิมพ์แกะไม้แบบสีเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือสีเดียว
เราจะใช้การแกะไม้ใช่
แต่ทีนี้
ใช่ใช่
ค่ะ
ออกมาหลายสีแบบนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อ อันนี้เราใช้เทคนิคในการ
อ่า
mix media ไปค่ะ
อ่าเดี๋ยวกล้องกลับจับมาทางนี้
ครับ
โอเคค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
อืม
เราใช้เทคนิคการระบายสีน้ำลงไปกับภาพพิมพ์แกะไม้ด้วยค่ะ
อืม
อ่า มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
โอ้โห เรียกว่าเป็นซ่าแซบโชว์ที่มีความพิเศษมาก
ใช่ครับ
ๆ ในวันนี้และคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้ว เทคสองนะคะ
ครับผม
ตะกี้ลืม
ลืมแนะนำลืมทักทาย
ขอขอประทานโทษนะคะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดี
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 ค่ะ
ค่
ครับครับอาจารย์ก๊อ
สวัสดี
ะ
เขา
ฟครับ
ครับสวัสดีครับ
เรียกว่าถ้าวันนี้ไม่แนะนำจะตัดสินไม่ได
ไม่ได้เลยฮะไม่ได้
้นะคะวันนี้แบบก็อารามตื่นเต้นเมื่อสักครู่อ่ะ
ใช่ครับถ้าอย่างนั้นผมขอคำคมวักทองเลยแล้วกันครับอาจารย์ครับก๊อฟครับ
เชิญค่ะ
มองโดยองค์รวมนะครับ ทั้ง เอ เจ ผู้ present และก็ศิลปะทุกอย่างหน้าเวทีนี้ขอให้คำคมวักทองว่า แกะไม้ลายจัดจ้านศิลป์อีสานเปิดเสรี Drag Queen ปลุกเวทีสดุดี Pride Month ไทย
เย้
เขาเรียกว่าเป็นการเชิดชูเกียรติด้วยนะคะ
ครับผม
เราจะตามให้กำลังใจคุณ เอ เจ ต่อในช่วงหน้าช่วงกลั่นข้อมูลความเป็น Soft Power ค่ะ
กับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโช
ทอล์กโช
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
ว้าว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 
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับการแสดงที่มีชื่อว่าศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้ของคุณ เอ เจ จักรพันธ์จิตพิมายจากโคราชนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็โหโชว์ความว้าวให้กับพวกเรามากๆ
ใช่ครับ
และตอนนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลค่ะ
ครับแต่ว่าเรามาขยายคำคมวรรคทองกันก่อนนะครับแกะไม้ลายจัดจ้านศิลป์อีสานเปิดเสรี drag queen ปลุกเวที สดุดี Pride Month ไทยอาจารย์ก๊อฟครับเชิญขยายคำคมวรรคทองได้เลยครับ
คือจริงๆผมเองเนี่ยได้ไปสแตมป์ภาพพิมพ์ของญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
อืม
แล้วลงทีละสีนะครับพอเห็น
ค่ะ
เอเจทำเนี่ยเราก็รู้ถึงว่าความยากของศิลปะคือการลงทีละสี
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าต้องแกะไม้ซึ่งลายจะต้องชัดเจนจัดจ้านนะครับแล้วก็ใช้สีสันต่างๆลงไปแต่ว่าภาพที่ออกมาคือ segment ของความหลากหลายทางเพศหรือความเสมอภาคทางเพศก็คือ แอล จี บี ที คิว เนี่ยมันก็เปิดกว้างทางจินตนาการซึ่งแน่นอนครับว่าสอดคล้องกับตอนนี้พอดีคือ
ครับ
Pride Month ครับ
อ่า
โอ้โฮ เป็นการขยายคำคมวรรคทองที่เลอค่ามาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงที่แล้วเราได้เห็นน้องซ่าแซ่บโชว์โชว์ขั้นตอนการทำภาพพิมพ์แกะสลักไม้เนี่ยนะคะ
ครับ ภาพพิมพ์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราจะเจาะลึกถึงเส้นทางความสำเร็จในการทำงานศิลปะของคุณเอเจเลยเชิญ
อ่า อยาก
ได้
ค่ะน้องไฮ
รู้เลยครับน้องเอเจคือทำไมเราถึงแบบว่าเลือกที่จะเลือกภาพพิมพ์แกะไม้ซึ่งนำเสนอในรูปแบบของเอ่อ
ค่ะ
drag queen ด้วยครับแล้วก็มีการผสมผสานวัฒนธรรมไทยอีสานด้วยเพราะอะไรครับ
แล้วก็มีความหลากหลายทางเพศอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
อ่ะ ใช
ครับ
่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดถามว่า เอ เจ สนใจภาพพิมพ์แกะไม้ได้ยังไง คือตาตามที่ เอ เจ ศึกษามาประเทศไทยอ่ะ หลายๆคนอาจจะรู้จักแค่การระบายสี
อืม
การวาดภาพระบายสี ไม่รู้จักภาพพิมพ์แกะไม้คืออะไร ทำไมเราต้องเอามีดสิ่งของมีคมไปแกะไม้ให้เกิดร่องรอย
ค่ะ อือฮึ
ภาพพิมพ์ค่ะ เจอยากจะให้คนรู้จักภาพพิมพ์ได้มากกว่านี้
อืม
บวกความที่เราเป็น แอล จี บี ที คิว ด้วย
ครับ
เราชื่นชอบสีสันความสนุกสนานความรื่นเริง หรือว่าแล้วก็ความเป็นอีสาน culture ความเป็นวัฒนธรรมของเรา คือมันเลิศนะคุณพี่คือเราเกิดเป็นคนอีสานเราภูมิใจนะคะที่เราที่เราเป็นคน
อื ม
อา
อีสาน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแบบเราได้เชิดชูสิ่งที่เราเติบโตมา เราเติบโตมากับมัน
ค่ะ
เราใช้สิ่งนี้นะคะ เป็น
อย่างภาพนี้ของน้องนะคะ
นี่ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เป็นภาพของน้องเอเจเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ อ่า ภาพเป็นภาพเล็ก
ชุดที่ใส่เป็นยังไงคะ
เอ่อ ก็จะเป็นชุดที่
ภาพนี้ อา
อ่า ภาพนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ภาพนี้จริงๆแล้วเป็น เป็นศิลปินต้นแบบของหนูเองค่ะเป็นฟรีดาคาโล
อ๋อ
เป็นศิลปินหญิงที่ใช้ชีวิตตัวเองเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนงานศิลปะ
ไอด
ก็เหมือน
อ๋อ
อล
กับตัวหนูที่ใช้ความเป็นอีสานแล้วก็ความหลากหลายทางเพศ มาใช้ในการทำงานศิลปะ
อ๋อ
หนูใช้ตัวเองค่ะ ในการทำงานศิลปะตลอดชีวิตของหนูเลย
ก็นี่ไงถึงได้บอกว่า เอ๊ะ คล้าย คล้ายของน้องเอเจเลยนะคะ
ใช่
แล้วมี
แล้ว ครับแล้วแบบนี้ความยากง่ายล่ะครับน้องเอเจยากไหมครับในการที่ต้องแกะไม้ทีละชิ้นทีละชิ้นให้เป็นภาพใหญ่ๆแบบนี้อะฮะ
มันขึ้นอยู่กับสเกลแล้วก็รูปแบบสีที่เราทำ อย่างถ้าเป็นตัวชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะคะ
ชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ใหญ่มากจริงๆไหนน้อง
ใช่แบบ how to present มาก
ไฮยืนน้องไฮยืน
เท่าผมนะทุกคนครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะลองดูลองดูมุมกว้างก่อนนี่เห็นไหมคะ
ดูสิฮะ
ใช่ค่ะ
ภาพใหญ่มาก
อ่า ส่วนตัวภาพนี้นะคะ ได้ ได้ร่วมแสดงศิลปกรรมรุ่นเยาว์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะก็ได้รับ
ค่ะ
อ๋อ
รางวัลการร่วม การร่วมแสดงผลงานในปีนั้นๆ
ค่ะซึ่งจริงๆ น้องเอเจก็เรียนจบด้านนี้โดยตรงจากที่ไหนยังไงคะ
เพิ่งจบเลยค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
โอ้
อ๋อ เป็นความภาคภูมิใจมากเรียนคณะ
อ่า ครุศาสตร์ค่ะ ศิลปศึกษาค่ะ
นี่ตรงเลย
ครับแล้วสมมติว่าถ้าเกิดภาพนี้ไปประมูลนี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่น้องเอเจ
โอ้ my god คือเจไม่ค่อยซีเรียสเรื่องมูลค่าเลยค่ะพี่ไฮคือ
เพราะว่ามันประเมินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ มันประเมินไม่ได้
โอ้โห
คือถ้ามีคนมาถามซื้อนะคะ แต่บางครั้งเจก็ไม่ขาย เพราะว่าเราอยากจะเก็บไว้ คือสวยขนาดนี้ ไม่ ไม่ ไม่ให้เก็บไว้ได้ยังไงล่ะคะ
โอ้โห
อ่
อ่ะปรบปรบมือ
เออ
สุดยอดครับ
มีทั้งหมดกี่ชิ้นงานคะที่ภูมิใจ
เอ่อเราพิมพ์ครั้งหนึ่งนะคะ เราบอกภาพพิมพ์แกะไม้ก่อนเราพิมพ์ครั้งหนึ่งเราได้ สาม ชิ้น ขายไปหนึ่ง
อืม
ชิ้น แสดงต่างประเทศไปหนึ่งชิ้น ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่ง ชิ้นก็คือชิ้นนี้แหละค่ะ
ว้าว
อ๋อแล้วอยากจะสร้างภาพอะไรอีกต่อไปในอนาคตที่อยู่ในฝันเลย
อุ๊ย
ภาพในฝัน
ตอนนี้คือแบบมี แอบไปเรียนต่อค่ะ ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ที่ทำเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว เหมือนกันแต่จะเป็น
อ
อืมื
ม
รูปแบบใหม่ที่แบบว่าเดี๋ยวแบบจะเป็นเกี่ยวกับความหลากหลายมากขึ้น
อ่าทำเสร็จต้องมาโชว์ที่นี่นะ แล้วเดี๋ยวรับคอมเมนต์จากอาจารย์ด้วยเรื่อยๆขึ้นไปอีกนะคะ
ว้ายแน่นอนค่ะ
ตอนนี้อาจารย์
ใช่ค่ะ
อ่า
ก๊อฟผมว่าคิดหนักแล้ว เครียดมากๆ อาจารย์ก๊อฟครับ เชิญวิเคราะห์และตัดสินได้เลยครับ
คือไม่รู้จะคอมเมนต์แนวไหนนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกคอมเมนต์ในแนวของ business นะครับ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของทางด้านศิลปะนะครับที่เลือกอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเราต้องบอกก่อนว่าภาพพิมพ์เนี่ยหลังๆเนี่ยนักลงทุนเนี่ยนะครับภาพเขียนกับภาพพิมพ์เนี่ยมาลงทุนด้านนี้มากขึ้นนะครับตลาดตรงนี้ใหญ่มากทั้งตลาดการประมูลและตลาดภาพ ศิลปินชื่อดังเนี่ยนะครับมีลายเซ็นของเขาเนี่ยจะมีมูลค่าสูงมาก ในตลาดโลกนะครับข้อมูล สองพันยี่สิบสี่ นั้นมีมูลค่าประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาท
โอ้โห
ตลาดภาพเขียนนะครับและในเมืองไทยมีการซื้อขายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยประมาณ
เป็นพันล้านในบ้านเราค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดนี้ใหญ่นะครับจุดต่อมาเนี่ยภาพพิมพ์เนี่ยปกติเป็นการพิมพ์โฆษณาแต่พิมพ์เขียนเนี่ยผมไม่ชัดแต่ว่ามันก็มีตลาดเฉพาะ
ครับ
จุดสำคัญมากที่ผมเลือก business ตรงนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหประชาชาติเนี่ยใช้กลไกที่เรียกว่า เอส ดี จี Sustainable Development Goals นั่นหมายความว่าความหลากหลายหรือความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญทำให้เป็นที่มาของ
ค่ะ
Pride Month นะครับจุดสำคัญมากๆที่น้อง
อืม
เอ เจ เลือกเนี่ยคือหนึ่งเขาแสดงตัวตนที่แตกต่างจากคนอื่นชัด ตั้งแต่การแต่งกายของศิลปินนะครับภาพพิมพ์ซึ่งเป็น segmentation เฉพาะอีกต่างหากในเชิง business และการจับตลาด
ครับ
แอล จี บี ที คิว เฉพาะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นต้นมาเนี่ยมีภาพ หก ภาพในเชิงประวัติศาสตร์ที่พูดถึง แอล จี บี ที คิว
ครับ
เช่น Medallion นะครับหรือแม้กระทั่ง
อ๋อ
Two Finger the Kiss เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นตลาดใหม่ฮะและพอน้องเขาทำความโดดเด่นในเชิงศิลปิน ลายเซ็นของเขาภาพแกะสลักมันคือนวัตกรรมแนวใหม่เอาความเป็นอีสานมาผสมผสานกับภาพพิมพ์ ซึ่งเป็นตลาดเฉพาะ แอล จี บี ที คิว เป็นตลาดเฉพาะ ซึ่งกำลังเติบโตเนี่ยผมเลยเลือกมุมทาง business นะครับทางธุรกิจในการตัดสิน
แล้วก็เป็นเป็นมุมที่ตรงกับที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยจะเห็นว่าวันนี้ออกรสออกชาติมากในการตัดสินของอาจารย์
ครับ
เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยก็ส่งเสริมเรื่องของความหลากหลายทางเพศ
ใช่ ใช่แล้วเราคิดมากนะวันนี้เราใส่สีม่วงทุกคนเลยนะใช่ไหม
Business ครับ ใช่ครับ
โดยบังเอิญโดยบังเอิญ
ใช่ไหมบังเอิญ
เดือนเดือนแห่งพายมันครับ
บังเอิญ คือต้องบอกว่าในเชิงของภาพพิมพ์เนี่ยผมคิดว่าฝีมือชัด
ค่ะ
ครับ
สีสันจัดจ้าน แต่ผมมองน้อง เอ เจ ในเชิงพิเศษจับลายเซ็นไว้ดีๆนะครับก็จะเป็นศิลปินโดดเด่นในเอเชียหรือในระดับโลกได้จากเส้นทางที่เขาเดินฮะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะอินมากเพราะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีห้องน้ำ all gender
เรามี ใช่เรามีห้องน้ำ all gender
โอ้
ครับ
เราส่งเสริมความเท่าเทียมทางทางเพศฮะ
โหสุด สุดๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นได้เวลาตัดสินเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นขอตัดสินนะครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะส่วนน้องเอเจด้านหน้าเลย
มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ
God
ค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
มาลุ้นกัน
ตื่นเต้นแทนเลยครับ
ลุ้นกันเลยค่ะ
ลายเส้นของเขาชัดเจนนะครับใส่ความเป็นอีสานความเป็นเรียวลงไปกับจินตนาการเข้าไปด้วยเพราะนั้นขอตัดสินนะครับว่าโชชุนได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
นี่ต้องขอไว้ไลฟ์เซ็นไว้ก่อนเลยนะครับเนี่ย
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเชิญน้องโย
ยินดีครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่คือความภาคภูมิใจกับเรากับซ่าแซบโชว์เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
วันนี้ศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้ของคุณเอเจรับไปค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณอาจารย์
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดนะคะ รวมพลังกับตราแม่ครัวจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นที่จังหวัดตราด เราไปทำความดีพลิกฟื้นผืนป่าที่ถูกไฟป่าไหม้ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะกิจกรรมโอ้โหท่ามกลางสายฝนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องไฮไปดูภาพกันเลยนะคะ
ครับ ครับ ไปดูกันได้เลยครับ
กิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดค่ะ แฟนข่าวของเรา ยี่สิบ ชีวิตจากการสมัครเข้ามานะคะเป็นจิตอาสา
ครับ
นำทีมโดยคุณอัศวินกาญจนวิสิทธผล ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมการบริหารของบริษัทจิ้วหัวจำกัดและบริษัทตราแม่ครัวจำกัด รวมถึงเป็นผู้จัดการโรงงานด้วยนะคะ รวมพลังกับคุณแซคธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณค่ะนำทีม สามร้อยสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และแฟนข่าวของเรารวมทั้งศิลปินดารารักโลกนะคะ ซึ่งมีน้องตี น้องจัสมินน้องนิก้า แล้วก็น้องเขตด้วยค่ะ ไปเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่ยิงหนังสติ๊กนี่คือเมล็ดมะค่าโมง ห้าร้อย เม็ดลงไปในผืนป่า แล้วก็ไปปลูกต้นไม้ หนึ่งพัน ต้น นี่คือการล่องเรือชมลานตะบูนแล้วก็ไปทำอาหารเพื่อให้น้องๆได้ชิมกันด้วยที่โรงเรียนนะคะ
ครับ
ในโครงการอาหารกลางวันค่ะ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองยางตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
ครับ
หนึ่งพัน ต้นที่พูดนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจ เราก็มีการไปปลูกพืชผักสวนครัวด้วยเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆนะคะ
เพื่อฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้นะครับและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นของในชุมชนครับซึ่งมีคลิปเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะครับเราไปฟังกันครับ
เรามองว่าการปลูกป่านะครับไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้แต่เป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับชาวบ้านและชุมชนด้วยนะครับเพราะเราเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีกับอาหารที่ดีเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันโดยตรงครับเราจึงอยากที่จะร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่และยั่งยืนสมบูรณ์แบบนี้ต่อไปนานๆครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่าอย่างที่คุณอัศวินพูดจริงๆนะคะ รวมถึงได้มีการส่งเสริมสุขภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็เป็นการสร้างตระหนักรู้ปลูกจิตสำนึกหัวใจรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยกัน ใครที่พลาดไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ายังมีอยู่ค่ะ
ครับ สามารถติดตามแฟนเพจได้ที่ตราแม่ครัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบพระคุณตราแม่ครัวที่พาพวกเราไปทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยกันนะคะตอนนี้ได้เวลาไปเจอกับคุณปู้แล้วในช่วง
ครับ ครับ รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยสิบองศาค่
กับคุณปุ๊พัชริน
ครับ
ะ
พรเชิญเลยค่ะ วันนี้เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องของการกลั้นจามค่ะ
อา
อู้
ถ้าเรากลั้นจามบ่อยๆนะคะ จะเสี่ยงในการที่จะมีลมรั่วเข้าไปที่กะโหลกของเราอ่ะ
อ๋อหมายถึงพอจะจามจะจามแล้วอุ๊บไว้
อ่ะพี่ไฮเป็นยังไงคะเวลา
อึ๊บเอาไว้แต่ของผมฮัดเช่ยฮัดเช่ยเลยครับ เต็มที่เลยครับ
ปล่อยออกไปเลย
ปล่อยออกไปเลยนะคะ
ปล่อยไปเลยครับ
ถ้าถ้ากลั้นไว้จะไม่ดีใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าการกลั้นจามนะคะ
ครับ
จะทำให้ลมเนี่ยกลับเข้าไปในกะโหลกของเราค่ะ กลั้นนานๆนะคะ ก็จะมีผลเสียค่ะ ต่อสมองเห็นไหมคะ
อืม
ลมเข้าไปในกะโหลกแบบนี้เลย จะเห็นเป็น
ตรงลูกศรสีแดงใช่ไหมครับ?
สีสีดำๆตรงนั้นแหละนะคะ นั่นคือโพรงของในสมองเนี่ยก็คือจะเกิดเป็นเป็นลมเข้าไปตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
จากการกลั้นจามนั่นเอง
อ๋อ
ซึ่งผลระยะยาวอาจจะเป็นเรื่องการพูดไม่ชัดนึกคำไม่ออกแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
การกลั้นจามเนี่ยคืออะไร คือเวลาเราจะจามปุ๊บ แล้วเราไปบีบจมูกเราไปเม้มปาก
ฮึบ อืม
อ๋อ
แล้วเราก็เอานิ้วอุดหูบ้างอ่านะคะเป็นพฤติกรรมที่กำลังทำร้ายสมองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ไม่ดีเลยแบบนี้
เพราะว่าแรงดันคือมันมหาศาลมากๆ
ครับ
มันไม่มีทางระบายออกมานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่านึกคำไม่ออกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ามีอาการหลากหลายเนี่ย เราจะต้อง เอ๊ะ มันเป็นการกลั้นที่กลั้นจามบ่อยหรือเปล่าอาการ
ครับ
อืม
เหล่านี้นะคะ
ต้องสังเกต
ช่องลมในสมองเกิดการกดเบียดสมองนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้นะคะไม่ได้พูดลอยๆ
อืม
คือมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะผู้สูงวัยท่านหนึ่ง
ครับ
แปดสิบสอง ปี ก็คืออยู่ๆก็มีจริงๆแล้วคือเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเอ้ยมีไขมันสูง
อ๋อ
แต่ว่าอยู่ๆก็พูดไม่ชัดนึกคำไม่ออก ก็เลยไปตรวจ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ พบว่ามีลมอยู่ในโพรงสมองซีกซ้ายนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ทางอเมริกาเอ่อทางทางไอริชก็มีเหมือนกันผู้หญิงอีกท่านหนึ่ง
ครับ
มันเกิดเป็นอาการแบบนี้แสดงว่ามันเป็นสิ่งอาการที่ไม่ถูกต้องแล้วนะคะ ในการที่เราจะกลั้นจามค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
อืม
เราจะต้องมาดูกันว่าการที่กลั้นจามแล้วเราจะต้องเอ่อการที่เราจะต้องจามอย่างถูกต้องนี้คือจะทำอย่างไรนะคะคือการที่จะ
อืม
เนี่ยตอนนี้นะคะ
ต้องจามด้วยการใส่แมสก็ได้
ที่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ผลกระทบจากการกลั้นจามก็จะมีปอดรั่วแก้วหูทะลุเส้นเลือด
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ในสมองแตกได้อันตรายมากๆนะคะ
ค่ะโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะที่กระดูกแล้วก็โพรงไซนัสเนี่ยจะเสื่อมตามวัยด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยการจามจามได้แต่ป้องกันการแพร่เชื้อด้วยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสหรือว่าใช้กระดาษทิชชู่ค่ะนะคะ
อา แมส
ปิดจมูกแบบนี้นะคะแล้วก็พับข้อศอกปิดปากปิดจมูก
หรือว่าพับข้อศอกใช่ไหมครับ?
แล้วก็ฮัดชิ่ว
อย่างงี้
อืม
ออกมานะคะเวลา
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญคือห้ามดึงหน้ากากออกมาถ้าเวลาจามนะคะ เพราะว่าละอองกระจายได้ไปถึงหกเมตรด้วยกันค่ะ
ครับ โอ้โฮ
โอ้โหข้อมูลดีๆนี้เป็นข้อมูลมาจาก
ใช่ค่ะ จากที่เรื่องของกรมอนามัยนะคะ เรื่องที่เราจะต้องดูแลตัวเองค่ะจามไม่ใช่เสียเรื่องที่เสียมารยาทนะคะ
จามไม่ใช่
แต่การกลั้นจามก็คือส่งผลร้ายถึงชีวิตได้ค่ะ
ชีวิตได้เลยครับ โอ้โห
เอาละค่ะนั่นคือรักสุขภาพ สามร้อยสิบ องศาที่คุณปุ๊ดนำมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำที่นี่นะคะกับ
ครับ
ในช่วงเวลาที่เรามอบสิ่งดีให้ท่านผู้ชมค่ะ และตอนนี้อยู่กับคุณ เอเจ ประสบความสำเร็จมากๆกับภาพพิมพ์นะคะ ซึ่งเป็นการแกะสลักไม้แล้วก็ภาพพิมพ์ด้วยรับไปวันนี้ค่ะ
ซูเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เนี่ย
เย
ค่ะ
นี่ทำห้น้าแบบว่าภูมิใจสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็น
มากค่ะ
ใช่ครับ
ตัวอย่างโชว์จะมาเป็นกลุ่มเป็นเดี่ยวได้หมดค่ะที่นี่
ครับติดตามได้ในรายการ สามร้อยหกสิบ องศา นิวโชว์นะครับ ทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบกับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว
สามสิบ สามร้อยสิบองศานิวโช
สวัส
์
ว์
ดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ
บ๊ายบาย